เป็นกุศลกรรมนะ กามาวจรกุศลกรรม
ค่ะ
นะ ตอนนี้ยังอยู่ในหมวดที่สี่นะ แล้วอยู่ในหัวข้อที่สองนะ
กาม
อกุศลกรรมเนี่ยก็คืออกุศลจิตสิบสองนะ มีอกุศลเจตสิกสิบสี่เข้าทั้งหมดเลยว่าโดยรวมนะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็อัญญะยังไม่ได้พูดถึงนะ
ค่ะ
ส่วนกามาวจระกุศลกรรมนี่ก็คือมหากุศลจิตแปด
ค่ะ
มีโสภณะเจตสิกเข้าทั้งหมดยี่สิบห้าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ทีนี้อัญญะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อัญญะเนี่ยมันมีสิบสามใช่ไหม
ค่ะ
อัญญาสิบสาม
อัญญะสิบสามเนี่ยเข้าในอกุศลกรรมได้หมดเลย
ค่ะ
ได้หมด
เข้าในมากามาวจระกุศลกรรมได้หมดเหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ เออ แสดงว่าอัญญะเนี่ยอื่นๆ อัญญะเนี่ยไปได้ทั่ว อัญญะนี้ก็คือมีอะไรบ้างคะ ผัดเวสันเจเอชีมนะใช่ไหม
ค่ะ
อืม ศัพท์เจ็ด ปกิณกะหกก็คือตกจานอธิวีปีฉัน
วิตกวิจารเว
<laughs> จานฝาฝาวิ่งเลย
ใหญ่ต้องเขียนท่อง
<laughs> ตกจาน
จำท่องไม่ได้
ตกจานอธิวีปีฉันวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่า อัญญะสิบสาม
ค่ะ
อัญญะสิบสามเข้าได้หมดเลย อ่า มาดูหัวข้อต่อไปค่ะ รูปาวจรกุศลกรรม มีโสเจเข้าได้เท่าไหร่จำได้ไหมคะ รูปาวจรจิตสิบห้า รูปาวจรจิตสิบห้า พยายามอย่าดู
โสเจสิบเก้า
โดนดุเลยเห็นไหม โดนดุแบบยิ้มยิ้มนะ
โสเจสิบเก้า
โสเจเนี่ยมันมียี่สิบห้า แต่โสสามีสิบเก้า
ค่ะ โสสาสิบเก้าค่ะ
อ่า ทีนี้จะถามว่าในรูปาวจระจิตทั้งหมดสิบห้าดวงนะ
เข้า
กุวิกิอย่างละห้าห้าห้านะ มีเจตสิกเข้ารวมเต็มที่เท่าไหร่ พยายามอย่าดู มีเท่าไหร่ฮะ เอาละ รู้งี้ทานข้าวเยอะๆดีกว่าใช้พลังงานเหลือเกิน <laughs> นะ มีเจตสิกประกอบสามสิบห้าเต็มที่
สาม
สาม
ทั้งหมดสิบห้าดวงเนี่ย
เอาออกสาม
เราจำว่า
เอาของมัญญา
โสเจนะ โสเจยี่สิบห้าใช่ไหม
อันดับ
เอาวิรตี วิรตีสาม
ที่สามพูดผิด
หัวหน้าบอกมั่นใจแล้วนะเนี่ย
ออกสาม เอาออกสาม
จำให้ดีว่ารูปาวจรจิตสิบห้าเนี่ย วิรตีไม่มี
อืม ค่ะ
ในโสเจยี่สิบห้าเอาออกสามเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
สาม
ยี่สิบห้าออกสามเหลือ
เหลือ
สามสอง
ยี่สิบสาม
ฮะ
ยี่สิบสอง
เอ้ยยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สอง
ใครอย่าเอาเงินให้ท่านเหล่านี้นะ รับผิดรับถูกนะ จำไว้ให้ดีว่ารูปาสิบห้าเนี่ย เว้นวิรตีสามทุกดวง จำไว้นะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นโสเจมาได้เต็มที่แค่ยี่สิบสองนะ แต่อัญญะเข้าได้หมดเลยนะ
ค่ะ
เข้าได้หมดเลยนะ ยังไม่เว้นนะ ว่าโดยรวมนะ อ่ะยังไม่เว้น เพราะว่าถ้าว่าเป็นฌานฌานไปก็คือปฐมฌานเนี่ย ไม่ได้เว้นฌานห้า วิตกวิจารไม่ต้องเว้น เข้าใจใช่ไหม แต่มาฌานที่สอง ทุติยฌานนี้ถึงเว้นวิตกใช่ไหมล่ะ
เว้นวิตก
แต่อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเป็นฌานฌานใช่ไหม เราว่าโดยรวม ใช่ไหมล่ะ อัญญะสิบสามมาบวกกับโสเจยี่สิบสองมันเท่าไหร่อะ
ห้า
ใช่ไหมฮะ สามห้าได้ไหม
ค่ะสามห้า
ก็สามสิบห้าสิคิดเยอะอะ <laughs> สามห้า
คิดให้ดีแล้วตกหลุมเลย เจอกับดักไง
อ่ะ ได้แล้วนะ อ่ะ นี่ก็คือในส่วนของรูปาวจระกุศลกรรมนะ รูปาวจระกุศลกรรมเนี่ย มีเจตนาเจตสิกเป็นใหญ่เป็นประธานนะ เราอย่าลืมนะ เจตนาเจตสิกที่อยู่ในรูปาวจระจิตสิบห้า เจตสิกว่าโดยรวมเนี่ย ตะกี้บอกว่าสาม สามสิบห้าใช่ไหมคะ เอาเจตนาแยกออกหนึ่งเหลือสามสี่ เข้าใจนะคะ อืม ถ้าว่าโดยรวมก็คือสามสิบห้า ถ้าเอาเจตนาแยกออกมาหนึ่งก็เหลือสามสิบสี่ เข้าใจเนาะ <coughs> ต่อไปค่ะ <coughs> อรูปาวจระกุศลกรรม <coughs> อรูปาวจระกุศลกรรม ถ้าว่าโดยกุศลกรรมเนี่ย กรรมที่จะต้องต้องพาไปอยู่ได้นะ พาไปให้ผลเกิดขึ้นได้เนี่ย ถ้าเราเอาตัว เอ่อ สภาพที่เป็นกรรมที่จะนำส่งอะนะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ถ้าพูดโดยรวมจิตก่อน พูดจิตโดยรวมก่อน จิตโดยรวมก็คืออรูปาวจระจิตสิบสองใช่ไหม
อ่ะรู้ป่ะ
อรูปาวจระจิตสิบสองนี่ว่าโดยรวมนะ เจตสิกของเขาเนี่ย โสเจยี่สิบห้าต้องเอาออกนะ เอาวิรตีสามกับอัปปมัญญาสองออก
เอาออกห้า
เอาออกห้า ในโสเจจึงเหลือยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบ
เพราะออกห้านะ
ค่ะ
มีปัญญาอยู่ด้วยนะ อรูปาสิบสองอะ มีอัญญะเข้า ลองนับดูซิค่ะ อัญญะเข้าสิบสาม
สิบสาม
ไปบวกกับตะกี้ยี่สิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยี่สิบสาม
ได้เท่าไหร่คะ
สามสิบสามค่ะ
สามสาม
สามสิบสาม สามสิบสามนี่ผิดอยู่นะ
อ่า
แสดงว่าในอรูปาวจระจิตสิบสองเนี่ยต้องเอาออกอีกนะ
เอาออกเอาเจตนา
เอาวิตกวิจารปีติออก วิตกวิจารปีติอยู่ตรงไหนฮะ ปกิณณกะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อกี้นั่นก็หก
เอออยู่ตรงปกิณณกะนะ ต้องเอาออก
เอาออก
วิตก
สาม
วิตกวิจารปีติไม่มี
เหลือสามสิบ
เหลือสามสิบ
เพราะฉะนั้นอัญญะ อัญญะสิบสาม เอาออกสามเหลือสิบใช่ไหมคะ เอาออกสามเหลือสิบ
ยี่สิบกับสิบก็สามสิบ
สามสิบ อันนี้เราพูดโดยรวม รูปาวจระจิตสิบห้า มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบห้า เว้นวิรตีทั้งหมด ส่วนอรูปาวจรจิตสิบสองวันนี้ว่าโดยรวมกันนะ อ่ะอรูปาวจรจิตสิบสองเนี่ย มีเจตสิกเข้าเต็มที่สามสิบใช่ไหมเป็นวิรติกับอัปปมัญญา ทันนะคะนี่ว่าโดยรวมก่อนแต่ถ้าเจตนาเจตสิกที่จะต้องไป
ออก
อยู่กับจิตสิบห้าดวงที่เป็นรูปาวจรจิตสิบห้าอะไรเงี้ยถ้าจะต้องทำให้ผลเกิดขึ้นนะคะถ้าเขาจะต้องมาเป็นชนกกรรมอ่ะ ก็ต้องอรูปาวจรกุศลจิตห้านะ เอาแค่ห้าที่เป็นกุศล เข้าใจไหมคะวิบากเอาไม่ได้นะ วิบากมันเป็นผลใช่ไหม
ค่ะ
รูปาวจระวิปากจิตห้าไม่เอา รูปาวจระกริยาจิตห้าไม่เอาจิตพระอรหันต์ไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้ผลเกิดละ
ก็เป็น เหลือ เหลือรูปากุศลอย่างเดียว
ก็กุศลอย่างเดียว
เหลือรูปาวจระกุศลอย่างเดียวเข้าใจนะคะ
ค่ะ
ห้าเพราะฉะนั้นเจตนาเจตสิกก่อนหน้านั้นอาจารย์พูดโดยรวมเนาะที่สิบห้า ใช่ไหมสิบห้าเว้นเว้นวิรตีสามอะนะแต่ตอนนี้ถ้าเขาจะมาเป็น ตัวชนกกรรมอะฐานที่จะทำให้เกิดอะ เพราะฐานที่ตั้งให้ผลเกิดอะเขาจะต้องเหลือรูปาวจระกุศลจิตห้า
อ่า
เจตสิกสามสิบห้าเหมือนเดิมนะว่าโดยรวมนะคะ อรูปาวจระก็เหมือนกันวิบากกริยาไม่เอา
ก็เหลือกุศลอย่างเดียว
ก็เหลือรูอรูปาวจระกุศลกรรมนะ
ค่ะ
สี่นะคะ เจตสิกสามสิบเหมือนเดิมนะคะทันนะคะ
ท่าน
สรุปพูดอีกทีนึงในส่วนของหัวข้อที่สี่เนี่ยนะกรรมหมวดที่สี่เนี่ยฐานะที่ให้ผลเนี่ยนะ อกุศลกรรมก็คือเจตนาเจตสิกที่อยู่ในอกุศลจิตสิบสอง เจตสิกอกุศลจิตสิบสองเจตสิกมันเต็มที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมจำได้ไหมคะ
อกุศลยี่สิบเจ็ด
อัญญะเอ่ออัญญะสิบสามอกุเจ
อันนี้สิบสาม สิบสี่
สิบสี่ มันได้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
แม่ทันไหมฮะอัญญะสิบสาม อกุศลเจตสิกสิบสี่ เอาสิบสามกับสิบสี่มารวมกันเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่เป็นยี่สิบเจ็ด ใช่ค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดใช่
ยี่สิบเจ็ดนี้มันมีเจตนาเจตสิกอยู่ตรงนั้นด้วยไงใช่ไหมคะถ้าเราแยกเอาเจตนาเจตสิกออกมันก็เหลือยี่สิบหกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยี่สิบหกนั้นเป็นสภาพธรรมที่เกิดร่วมกันกับเจตนาเจตสิกซึ่งเป็นตัวกรรมใช่ไหม ทันไหมคะทันไหม
ทันค่ะทัน
กามาวจระกุศลกรรมก็คือมหากุศลจิตแปดนะ
นะ
เจตสิกเต็มที่สามสิบแปดนะคะแต่ถ้าเอาเจตเจตสิกออกหนึ่งก็เหลือสามสิบเจ็ดถ้าเอาเจตสิกมากล่าวเป็นประธาน ก็แยกเจตสิกมาต่างหากเข้าใจนะคะเจตนาเจตสิกอะค่ะเจตนา
ค่ะ
รูปาวจระอรูปาวจระนี่ทันแล้วนะ โอเค
ทัน
นะคะ ทีนี้ให้สังเกต เปิดย้อนกลับไป สี่หมวดดูคำแปลนะกิจเน้นตัวนี้นะหมวดที่หนึ่งกิจหมวดที่สอง
ลำดับ
ลำดับ
หมวดที่สาม
หมวดที่สามเวลา
เวลา
หมวดที่สี่ฐานะ
ฐานะ
กิจทานการฐาน ดูบาลีดูบาลีทีนี้อาจารย์ให้ดูบาลี
ฐานะ ค่ะ
กิจเห็นไหม
กิจนะ
ค่ะ
กิจ ปากะทานะ
ปากทานะลำดับ
กิจปากะทานะ ปากะกาละ
ปากกา
ปากะฐานะ กิจทานการฐาน
ค่ะ
กิจหนึ่งปากสาม สามปาก ปากทาน
อันนี้ปลา
ปากการ ปากฐาน ปากฐานเนี่ยรวมกันเป็นปากัดค่ะ
ปา
กรรมสี่หมวด
กา
กิจทานการฐาน
ปากะการ
กิจทานการฐาน
โอ้ย
วันนี้วันที่สิบหกเดือนหกปีหกเจ็ดโอ้ มีแต่เลขหกนะ
การฐาน
กรรม สี่หมวด
กรรมสี่
สิบหกประเภท กรรมสี่หมวดสิบหกประเภท
ฐาน
กิจ
กิจทานการ กิจทานการฐานปากสาม
ปากฐาน
กิจหนึ่ง กิจหนึ่งปากสาม ปากะทานะ ปากะกาละ ปากัดฐานะ
อืม
กิจหนึ่งปากสาม สามปาก และแต่ละอย่างเนี่ยมีสี่ อ่า อย่างละสี่ สี่สี่สิบหกใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สิบหก อันเนี้ยสี่หมวด อันเนี้ยอยู่นี่นะ ทันไหมฮะ สิบหก สี่เนี่ยมันเป็นชนะกะใช่ไหมคะ ชนกกับชนะกะกรรมใช่ไหม
ค่ะ
อุ อุปัฏฐัม
กรรม
อุปัฏฐัมภกะกรรม อุปปีใช่ไหมคะ ดูสิ ดูสิอุปีละกะ
อุปะ
อุปคาตกะใช่ไหมหัวข้อที่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดย้อน
หัวข้อที่หนึ่ง
แล้วก็อุปคา
อุปคา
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 ตกะใช่ไหม
ตะตะ
เนี่ย ชนะกะอุปถัมภ์อุปปีอุปคาใช่ไหม
ตะกันเจติอ่า
เห็นไหมว่า
ตะกันเจ
ช้างหนึ่งนะ มีอุสามเนี่ยค่ะ สังเกตนะ ชนะกะแล้วอุสามขึ้นชนกกะชนก คุณชนะกะให้ได้ มันจะมีคำหลังว่ากรรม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 เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อุป
ชนะกะกรรมนะ ชนะกะอุปถัมภ์อุปปีอุปคา อ่ะ มาดูอันที่สอง
ค่ะ
เอามาดูหมวดที่สองก่อน
อันที่สอง
คารุกะใช่ไหมคะ
คลุกัง
คารุกะอาสันนะ
คลุกะ อาสันนะ
อาจินนะ
อาจินอาจินนะกะกะตา
กตัตตา นี่เห็นไหม ชื่อก็ต่างกันใช่ไหมคะ ชื่อต่างกันนะ
อาสันอาจินอากัต
กาละนี่
กะกัต
ทิฏฐธรรมะใช่ไหม
ทิฏฐ
ทิฏฐ
ทิฏฐธรรมะ
ธรรมะ
ธรรมะ
อุปัต
อุปะก่อน
ปุปะ
อุป ปัชชะ
ปัชชะ
อุ แล้วอะไรอีก
อุปะ
อะ
อะปะ
อะ
อะ
รา
ปะราปริยะ
ปะ รา ปะริยะ
ริยะ
อโหสิ
อะโหสิ
อืม อโหสิมาอยู่กลุ่มนี้นะ กลุ่มที่สาม
การเวลา
อืม อันสุดท้าย
ตถา
อกุ
ตา
อกุศลกรรม กามาวจระ กุศลกรรมใช่ไหม
ค่ะ
รูปาวจระ กุศลกรรม อรูปาวจระ กุศลกรรม นี่วิธีการจำ
ค่ะ
กิจทานการฐาน กิจหนึ่งปากสาม สามปาก